รายการคุณแทน
สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาเข้าสู่ในรายการคุณแทนนะครับ เอาละครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสองที่รู้สึกสองที่นะครับ วันนี้จะพาไปชมนะครับผมผมก็จะเข้าเมืองไปซื้อนู่นซื้อนี่ด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวจะพาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวที่คนอื่นไม่รู้นะครับ ที่ผมไปเจอมานะครับ สวยมากๆเลย น่าจะไม่มีใครไปถ่ายทำเลยนะครับ มันอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับผมไปเราไปกันเลยไปเดินทางกันก็เจอกันที่วัดนะครับผมว่าจะเป็นวัดไหนนะครับไป นี่มาถึงแล้วนะครับผมที่วัดนะครับที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมวัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดบ้านทองนะครับผมใกล้ๆสามแยกไฟแดงนะครับผมสามแยกไฟแดงท่าล้อนะครับเอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ในวัดแล้วนะครับ ทุกคนไปเราไปชมภายในวัดเลยกันนะครับผมว่าจะมีที่สวยๆยังไงบ้างนะครับไปไปดูกันครับผม อ๋อทุกคนผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับวัดบ้านทองจะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนด้วยนะครับผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับโรงเรียนนะครับผมไปเราไปชมภาพสวยๆกันเลยนะครับฝั่งนี้เห็นไหมครับด้านหน้าด้านหน้าจะเป็น ตลาดนะครับตลาดตลาดโรงเกลือนะครับผมอยู่ใกล้ๆกันเลยครับจะได้ไปช้อปปิ้งกันด้วยนะครับผมไปเราไปชมบรรยากาศสวยๆในวัดกัน เอาแล้วครับท่านผู้ชมเป็นไงกันบ้างครับผมก็ถือว่าสวยนะครับผมตรงนี้เป็นอะไรครับเดี๋ยวจะพามาชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตรงนี้เป็นอะไรนะครับเราไปดูดูกันพร้อมกันนะครับนอนนี่ครับทุกคนมันคืออะไรอ่ะห้องนักอ่านห้องหนังสือเหรอ กอ๋อกศน นะครับผมมีกศนตรงนี้ด้วยกศน ตำบลท่าล้อนะครับผมเนี่ยที่ที่ผมจะพาทุกคนไปชมก็มุมนี้เลยนะครับสวยนะครับผมว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีใครมาเพราะว่าไม่มีใครรู้นะครับไปผมจะพาชมกันสุดนู้นนะครับผมเห็นเปล่าทุกคนมันสวยอ่ะผมที่ผมมามันสวยมากเลยวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมนะครับว่ามันสวยยังไงนะครับผมไปไปดูกัน อี พี นี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับใครที่เป็นคนคนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดไลค์ไว้ด้วยนะครับผมไปก็จะถึงแล้วทุกคนจะพาไปชมนะครับไปเอาแล้วครับทุกคนนี่ข้างหลังผมเห็นป่ะ สวยใช่ป่ะใครอยากจะมาก็มาได้นะครับผมที่วัดบ้านทองนะครับตำบลท่าล้อนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมสวยนะครับ ไปเราไปชมบรรยากาศสวยๆกันครับผมไป ไหนทุกคนนี่จุดถ่ายรูปนะมีจุดถ่ายรูปด้วยที่นอนเด็กของใครเนี่ยไม่เห็นเด็กทุกคนมีศาลาด้วยครับอยากจะเดินไปดูดิเราเดินไปได้เปล่าภาพมันจะมืดๆหน่อยนะครับทุกคนวันนี้ไม่มีแดดนะครับ ว้าวสวยนะครับเป็นพื้นที่ที่คนไม่รู้นะครับที่มันมีสถานที่สวยๆอย่างนี้ด้วยเห็นไหมมันอยู่ชายหาดเลยทุกคนมันอยู่ชายหาดเลยเป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะครับที่จำลองเหมือนแบบอยู่ชายหาดนะครับไปเราไปชมจุดอื่นกันครับทุกคนตรงนี้เหมือนเขาตั้งตลาดเลยนะครับตรงนี้ตรงนี้เหมือนเป็นตลาดนะครับถ้าช่วงไม่มีโควิดคนน่าจะมาเที่ยวกันเยอะนะครับดูร้านก็ปิดไปบ้างนะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับมีร้านนะครับไปเราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่านะครับผม แล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชายหาดท่าล้อนะครับตามป้ายเลยทุกคนที่ทุกคนได้ชมไปนะครับผมเป็นเหมือนสถานที่จำจำลองชายหาดนะครับผมแต่ก็เหมือนนะครับชายหาดดู ดูเหมือนชายหาดมากเลยดูข้างหลังผมรีวิวนะครับนะครับวันนี้ก็มาสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมมาเจอนะครับผมก็ใครมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนที่แนะนำนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็แนะนำใต้ล่างคลิปเลยนะครับว่าจะให้ผมไปที่ไหนนะครับโอ้แสงแสงมากนะครับผมก็ไม่มีแดดนะครับวันนี้ก็ไม่มีใครมาเที่ยวนะครับวันนี้มีแต่มีแต่พนักงาน <laughs> มีเป็ดด้วยทุกคนโอ้ยพี่ๆเขาพายเรือไปไหนนะสวยนะครับผมเริ่มหิวข้าวแล้วทุกคนก็วันนี้มาพาทุกคนมาชมสถานที่สวยๆนะครับก็จะไปกันใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับผมไปเราไปมุมอื่นกันดีกว่าครับ เอาละครับทุกคนผมจะพาทุกคนมาชมด้านนี้นะครับว่ามีร้านอะไรบ้างนะครับผมจะไม่ไม่ถ่ายร้านนะครับจะถ่ายหน้าเดี๋ยวจะเป็นอย่างอื่นอีกนะครับผมเอาละครับวันนี้ก็ไม่มีแดดนะครับร้านก็มีบางร้านนะครับเอาละครับทุกคนผมก็พาทุกคนชมแล้วนะครับก็สถานที่นี้ก็สวยสวยนะครับผมเป็นเป็นคล้ายๆแบบที่จำลองชายหาดนะครับผมวันนี้ไม่มีแดดนะครับแดดน้อยนะครับผมอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ในตรงนี้ก็เป็นกูดก็ต้องขออนุญาตนะครับถ่ายทำนะครับผมบางทีผมก็ไม่ได้ขออนุญาตถ่ายนะครับผมถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วต้องขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ ก็ทางนี้ก็สามารถเข้าไปได้นะครับผมแต่อ่าตรงนี้เป็นห้องน้ำเห็นปะ ข้างห้องน้ำอ่าที่มอเตอร์ไซค์ ซอยตรงเนี้ยซอยตรงเนี้ยอ่าเข้าไปได้นะครับผมจะเหมือนอ้อมนะครับเอาละครับ อี พี นี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมจะเดี๋ยวผมจะพาไปชมสถานที่ไหนอีกก็รอติดตามชมนะครับผมก็ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ